สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพา FC นะครับผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการ เจียเก็บรอยเชื่อมยังไงให้เนียนนะครับผมแบบนี้นะครับผมยังไงให้เนียนก็ไปดูกันเลยครับ นี่คือชิ้นงานนะผมที่เกิดจากการรอยเชื่อมนะผมแล้วก็นี่นะผมคือ ชิ้นงานที่เกิดจากการเจียนะผมมันจะเกิดเป็นเส้นๆแบบนี้นะผมเจียยังไงนะผมไม่ให้เป็นเส้นและให้เนียนนะครับผมมาดูที่การครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมก็ ถ้าเป็นชิ้นงานแบบนี้นะผมเราจะใช้ใบเจียนะผม ในการเจียเก็บงานก่อนรอบแรกนะผม นี่นะผมเป็นใบเจียแบบนี้นะผมใบเจียมี2แบบนะผมมีแบบบางกับแบบหนานะผมอันนี้ที่ผมใช้เป็นแบบหนานะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยจะทำการลูบนะผม ให้เรียบเกือบเรียบเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บงานอีกทีนะครับผมมาดูกันเลยครับ ครับผมก็นี่นะผมหลังจากที่ทำการเจียเสร็จนะผมมันจะเกิดเป็นเส้นๆแบบนี้นะผมมันก็จะเป็นรอยขรุขระนะผม ทำให้ชิ้นงานไม่สวยงามนะผมสำหรับการปิดหัวกล่องหรือว่าอะไรที่ต้องการความสวยงามนะผมก็หลังจากนั้นนะผมก็จะใช้เป็นนี่นะผมนี่เลยถอดใบเจียออกนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ที่จะใช้ต่อมาคือนี่ครับการเก็บงานขั้นสุดท้ายคือนี่ ใบกระดาษทรายชั้นนะครับผมในการเจียเก็บนะผมแบบนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ลักษณะชิ้นงานนะผมที่เราเจียเก็บมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นเส้นเส้นแบบนี้นะผมเราต้องการให้เรียบเนียนนะผมสวยเวลาทาสีก็จะไม่เห็นเส้นแบบนี้นะผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายชั้นแบบนี้นะผมในการเจียเก็บแบบนี้นะครับผมแบบดูแบบเนี้ยรูดไปเลยนะครับผมดู จะเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมรอยเส้นๆก็จะหายไปนะผมดูนี่นะครับผมเก็บงานได้เนียนมากนะผมไม่ใช่แต่ว่าลบมุมนะผมเนี่ยอย่างเช่นงานเจียแบบนี้เจียพื้นผิวที่ตัดเหล็กออกนะครับผมก็สามารถเจียได้นะผมแบบนี้ นี่ก็จะเรียบเนียนนะผมเนี่ยแบบนี้นะครับผมเนียนกว่าใบหยาบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะผมมันก็จะลูบไปในสากมือแต่เนี้ยลูบมันจะลื่นมือนะครับผมก็เป็นวิธีการเก็บงานนะผมรอยเชื่อมแนวเชื่อมรอยเจียนะผมแบบง่ายๆนะผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ